กลับเข้ามาในช่วง TalkUp ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แขกรับเชิญของเรารออยู่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องขอต้อนรับนะคะ คุณดลประภพเทียนดำค่ะ หรือว่าพี่ซันนะคะ ผู้ก่อตั้ง Dreamcaster นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้โห
ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลย
ครับผมเป็นเกียรติมาก เพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้เลยว่าเอ่อทีมพากย์เนี่ยเขามีทำไมวันนี้ผมจะได้สอบถามข้อมูลด้วยผมอยาก
นะคะ <laughs>
ครับผม
รู้มาก
ค่ะนี่ผู้ก่อตั้งเลยนะ
เออ ผู้ก่อตั้งเลย
ใช่
ว้าพี่อยากรับนักพากย์เพิ่มไหมฮะเดี๋ยวช่วงนี้งานร้องเพลงก็ไม่ค่อยมีครับผมก็มี
<laughs>
ครับ
พิธีกรเนี่ยฮะเผื่อจะได้งานพากย์เพิ่มอีกสักงานหนึ่ง
เออ อันนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกันหลังไมค์อีกทีนึง
ครับผม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องถามก่อนเลยว่าพี่ซันเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเล่นเกมอะไรอยู่บ้าง
อ่า
ที่ติดติดเลยตอนนี้ก็
ครับ
Tom Clancy Division
อือหือ
อื้อหือนี่ไง
เออ
พี่คะเชิญ Dark Zone ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมเก็บเวลรอครับผมดูแล้วเลเวลน่าจะใกล้ๆกันเพราะ
<laughs>
นะ
เพิ่งเริ่ม
โอ้โห ตอนนี้ถือว่าเป็นเกมที่กำลังได้รับความนิยมเลยนะ
อ่า
ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
มาก
จริงๆ
ใช่เพื่อนๆผม
ครับผม
อืม
เป็นศิลปินที่ติดโทรตามกันเที่ยงคืนตีหนึ่งเอามาสิ
ทำไมไม่ซ้อม
ทำงานเหรอ
พี่รอประตู Dark Zone แล้วไงโอ๊ตไอ้เราก็นึกว่าจะคุยเรื่องสคริปต์เพลง
เออ
นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่โซนสามแล้วมาเลยนี่มาเลย
ที่เหลือก็จะเป็นพวกเกม MOBA นะครับก็
ครับ
อืม
จะมี Dota สองนะครับกับ League of Legends อ่า
ค่ะ
คือเล่นนี่ติดอยู่แล้วหรือว่าเล่นเพื่อให้เรารู้ว่าแบบจังหวะในเกมในเวลาในการพากย์มันมีผลไหมครับพี่
มีผลครับคือการที่เราจะพากย์เนี่ยเราก็ต้องเล่นจริง
ครับ
อืม
ๆเล่นแบบจริงจังด้วย
อือฮึ
ครับผมซึ่งเล่นเพราะอยากเล่นด้วย
อืม
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่บอกมาเนี่ยจะเป็นเกมเกมแนว MOBA หมดเลย แสดงว่าอยู่ในสายเลือดเลยสำหรับ
ใช่ครับ
MOBA
มาเพื่อสิ่งนี้ครับ
นี
อ่
เกิดืมาเพื่อ
ม
MOBA
ครับทีนี้อยากให้พี่ซันแนะนำหนะครับผมว่าทีม
ครับผม
Dreamcaster นี่ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับพี่
อืม
ครับผมสำหรับทีม The Dreamcaster นะครับก็ก่อตั้งมาเพื่อที่จะให้เกิดนักพากย์หน้าใหม่ๆขึ้นมาในวงการเกมมากยิ่งขึ้น
ครับ อือฮึ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราเราสังเกตได้ว่าอ่ะโอเคเราอาจจะมีประสบการณ์ในส่วนหนึ่งแล้ว
อือ
ครับ
เราอยากจะแชร์ประสบการณ์ของเราเนี่ยแล้วก็ให้โอกาสกับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆ
หือ
ครับ
ที่เขามีใจรักในสิ่งที่เขาอยากจะท
อ
อืม
ำก็เลยืเป็นชื่อที่มาของชื่อของทีมนั่นเองนะครับก็คือเขาอยาก
ม
อืม
จะฝันทำอะไรเขาก็
ฝันที่อยากจะเป็น caster ฝันที่อยากจะเป็นนักพากย์ตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นแล้ว
ถูกต้อง
ครับ
ทีนี้หลาย ๆ คนเนี่ยจะมีความสับสนในเรื่องของการพากย์เกม
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น caster เอง
ครับ
การพากย์ที่เป็นพากย์ในเกม
ครับผม
ครับ
แล้วก็พากย์แข่งขันเกม อันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ผม ผมขอถามในฐานะคนไม่รู้เลย
ได้เลยครับ
เอาคำถามง่ายๆแบบบ้านๆเลยครับพี่
อืม
อ่าครับผม
ทำไมต้องพากย์ด้วย
อ่
เออ
คำว่าอ้าวเราเล่นเกมปกติเราไม่พากย์อยู่
า
ใช
แล้วสม่มติเราดูฟุตบอล
ครับ
จะมีการพากย์ฟุตบอลอันนั้นคือบางทีเราอยากจะเห็นจังหวะนู่นนี่นั่นแต่พอพากย์เกมเนี่ยผมไม่รู้จริงๆว่าพากย์เกม
ครับ
เพื่ออะไร
พากย์ทำไม
อืม
อืมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนบอลเนาะคือถ้าเราดูเอาสนุกเนี่ยมันก็สนุกไปแค่นั้นแหละ
ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าเราต้องการที่จะเข้าใจมันมากขึ้นเนี่ย
อืม
ครับ
นักพากย์เนี่ยจะเป็นผู้บรรยาย สร้างความเข้าใจให้กับผู้ชม
อืม
อือ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยทำไมคนเล่นในระดับนักกีฬาเนี่ย
หือ ครับ
ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นแบบนี้
ครับ
อืม
ทำไมเขาต้องซื้อ item นั้นมาทำไม
อืม
อือหือ
เขาต้อง up skill แบบนี้เพราะสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่า
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าการเป็นนักพากย์เนี่ยต้องเล่นจริง ต้องเข้าใจจริงๆแล้วเราก็อธิบายไปในมุมมองของเรา
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวของเกมการพากย์เกมเนี่ยมันแตกต่างจากกีฬาเนาะตรงที่กีฬาเนี่ยมันไม่ได้มีการเปลี่ยนกฎกติกากฎเกณฑ์ของกีฬาเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆนัก
ครับ อ๋อ
อืมมีการวางตายตัวอยู่แล้วสำหรับกีฬ
ใช
ครับครับค
า
่ครับแต่ถ้าเป็นเกมเนี่ยเราจะรู้เกมเมอร์เราจะรู้กันในเรื่องของการอัปเดต
รับ
patch
อ่า
อ๋อครับครับครับ
ซึ่งในแต่ละ patch เนี่ยมันจะเรียกว่าการเปลี่ยนกระแสของตัวเกมเลยเขาเรียกว่า
อืม
อ่าฮะ
meta ครับแล้วทีนี้เนี่ยนักพากย์อะต้องตาม
อืม ครับ
ตามว่าเอ้ย patch อัปเดตตัวนี้เป็นยังไงนักกีฬาเอามาแข่งตัวนั้นตัวนี้มาแข่งหรือเปล่า
อืม map นั้น map นี้ต้องเข้าใจ map
เข้าใจ map ด้วยใช่ครับ
ที่เอามาแข่งอืม
คือคล้ายๆกับการปรับ
แล้วก็เข้า
balance ในเกมไหมครับ
ถูกต้องครับ
ให้คือบางตัวอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยตัวนี้ทำไมโกงจังเก่งจัง
ถูกครับก็ rebalance มา
ลดลดความสามารถลงมาหน่อยแล้วก็เพิ่มตัวอื่นขึ้นไปให้มันเกมมันมีความ
อ่า nerf ลงมา
balance มาก
อือ
ถูกต้องครับ
ขึ้น
หือ
เรื่องหลักๆเลยมันเป็นเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าตัวเดิมๆที่มันเก่งเนี่ยแล้วเขาเอามาแข่งแล้วมันมาบ่อยเกินไป
อ๋อ ครับ
อ่
อือฮึ
หยิบบ่อยมากๆทุกตัวเจอตัวนี้ตลอด
า
อ่าฮะ
Developer เขาก็จะเล็ง
วงการบันเทิงเขาเรียกหน้าช้ำ <laughs> เขาเรียกหน้าช้ำไง
อ๋อ
เจอบ่อยแล้ว
เออโดนหน่อยเปลี่ยนบ้าง
โดนหน่อยเปลี่ยนบ้างอย่างนี้หน้าช้ำไป
เออ
โอ้
ครับผม
เออประมาณนั้น
โอ้โอ้โอ้ผมผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีมีการคือแสแสดงว่าทีมผู้ผลิตเองก็ต้องดูในการแข่งด้วยดูในลักษณะนู่นนี่นั่นเพื่อเอาไปปรับปรุงตัวละครของแต่ละเกมอย่างนี้แบบนี้ได้ไหมครับ
ถูกครับถึงขนาดมี research ด้วยนะครับ
อือหือ
แบบคนที่เคยเป็นนักกีฬาเขาเลิกไปแล้วเ
อ่า ครับ
ค่ะ
ขาก็ไปเป็นทีม dev ที่เป็นทีม research
อือหือ
เพื่อที่จะดูว่าเออเนี่ยนักกีฬาตอนนี้เขาคิดกันยังไง
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาเล่นตัวไหนกันอยู่ตอนนี้แล้วอะไรที่มันโกงเกินไปมันดีเกินไปถึงหยิบมาบ่อยมากกว่าตัวอื่นๆ
ครับ
อ๋
อ่าฮะ
เขาก็จะเล็ง
อ แน่นอนว่าเกมออนไลน์เนี่ยมันมีเกมหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ อาร์ ที เอส
ครับ
ครับผม
หรือว่าจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส
อ่า
ครับ
มันมีหลากหลายรูปแบบ
ครับผม
การพากย์คนที่จะพากย์เกมแนวแบบนี้เนี่ยก็มีการแบ่งด้วยไหมคะว่าคนนี้พากย์แนวนี้คนนี้พากย์แนวหรือว่าสามารถที่จะพากย์รวมกันได้หมด
ครับ
อ่าจริงๆแล้วสมควรจะแบ่ง
อืม
ครับแต่ตรงเนี้ยแล้วแต่ทักษะและความสามารถของคนเนาะอันนี้ว่าคือโอเคเขา
ค่ะ
มีความรู้กับเกมนั้นมากน้อยแค่ไหนแต่จริงๆแล้วการพากย์เนี่ยถามว่าต้องรู้กับทุกคนไหมจริงๆแล้วพากย์เนี่ยมันแบ่งเป็นหลายแขนงมาก
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ว่าคุณเล่นเป็นแบบไหนคุณพากย์เป็นแบบไหน
อืม
บางคนเป็น parody ก็คือไม่ได้รู้อะไรแต่ไปสร้างความเป็นสีสันโอเคก็พากย์ได
สนุกสนานไ
้
อ๋อคล้ายๆ
ป
ใช
คนพากย์บอลเนี่ยบางคนไม่ต้องรู้ฟุตบอลเลยแต่อาจ
่
อืม
จะตลก
entertain
อ่าอาจจะตลกก็เอามาหน่อยเอาเป็นสร้างสีสัน
เออ ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
เออ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายๆสายเช่นอันหนึ่งคือ play by play
อื ม
Play by play เนี่ยจะเป็นเหมือนประมาณว่าผมเห็นอะไรผมพูดตามที่ผมเห็น
ครับ
อืมพูดตามที่ตาเห็น
อ่ะอธิบาย
ครับ
อ่ะอธิบายไปก็ตามที่ไม่ได้วิเคราะห์อะไรลึกซึ้ง
ครับ
ค่ะ
นิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
ครับอ่ะเป็นประเภทก็คือเป็นอ่าออกเนี่ยเป็น analyze
ครับอ่า
ก็คือเป็นสายวิเคราะห์สายแบบ
ครับ
อืม
ข้อมูลแน่นปึกส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะ
ครับ
อืม
เรียกว่าไมค์หนึ่งกับไมค์สอง
อ
อ๋อ๋
อ
เขามีแยกแพ
คืออะไรคะไมค์หนึ่งกับไมค์สอง
เป็นฟุตบอลก็คือปากหนึ่งกับปากสองคล้าย
ถูกต้องครับ
อ๋
กันคล้ายกัน
ใช่ใช่ใช่
คล้ายกัน
อ
ฝั่งหนึ่งก็จะแบบโวกเวกโวยวายพูดอะไรไปในเกม
ครับ
อ่า
ครับ
อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะคอยเติมให้อีกฝั่งหนึ่งเหนื่อยอ่าเติมให้
ฮะ ก็จริงๆแล้วควรจะมีทั้งสองแบบอยู่ด้วยกันเพื่อเพิ่มรสชาติ
อ๋อ ครับ
ถูกต้องครับ
คนหนึ่งวิเคราะห์ได้อีกคนหนึ่งสร้างความสนุกได้
ใช
อาจจะมีเสียงตะโกนมา
ให้ไม่น่าเบื่อ
่
พี่ซันครับเอ่อตัวนี้ออกอาวุธไอ้นี่ไอ้นี่นะครับอ่า
เออ ได้ได้ได้
<laughs> เออ
ครับผมอีกคนก็จะพี่ซันก็ต้องมาแล้วอ๋อเขาออกอาวุธตัวนี้เพราะว่าเขาต้องติดตัวนี้ครับอ่า
อารมณ์นั้น
เออ อะไร
เท่
ฮะ
ประมาณนี้
เท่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 เอ้ยไอ้เนี่ย
แล้วก็
เออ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 ได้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 
ได้ได้ได้เสียงได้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 
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แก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 
แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งฮะก็คือเป็น
ครับ
color commentating ก็
อืม
อ๋อ
คือ mix เป็นได้ทั้งคู่
เป็นได้ทั้งสองแบบ
รวมในคนเดียว
อ๋อ
two in one
แสดงว่าอันนี้ละเก่งสุดละเพราะว่าต้องมีข้อมูลด้วย
ถูกครับต้องรู้หมด
เล่นเป็นด้วย
เล่นมุกได้ด้วย
แถมว่าตลกด้วยแพรวๆด้วย
ใช่ครับ
โอ
โอ้นี่จับตัว
้
ดังนั้นพวกนี้จะสวิตช์ได้นอกหนึ่งหรือสอง
ยาก
ครับ
สวิตช์ได้กลางคันเลย
สวิกด้วยตัวเอง
ครับ
ใช่
โอ้โหดีดี
<laughs>
เดี๋ยวผมกลับไป
ครับผม
แบบนี้
เล่นมีชื่อเกมอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยว กลับไป
ครับผม
<laughs> โอ้ยเกมเยอะมากจริงๆแต่ทีนี้วิธีการอย่างอย่างที่บอกไปว่ามีการแบ่ง
ลองเล่นก่อน เออกลับไปลองเล่นก่อน ครับ
แบ่งการพากย์คือเกมแต่ละแนวควรจะต้องมีการแยกการพากย์เพราะว่ากฎกติกาของแต่ละเกมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
ควรครับ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะก็ต้องไปทำความเข้าใจคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นนักพากย์การแข่งขันหรือว่าพากย์เกมแบบ
อ่า
อืม
ควรจะมีอะไรบ้างผมจะได้ฟังไว้ครับจะได้ฝึกไว้
นี้ค่ะ อืม <laughs>
ครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยคือคุณต้องเล่นเป็น
ครับ
อืม
อืม
ควรจะเล่นเป็นบ้าง
ไม่จำเป็นต้องเก่ง
อาจจะไม่ต้องเก่ง
ครับ
อืม
ใช่อาจจะไม่ต้องเก่งนะครับแต่ถ้าเรื่องไหนแต่ถ้าคุณเก่งหมายความว่ามันเป็นข้อดีของตัวคุณเองก็คือ
อือหือ
ครับ
จะเสริมความเก่งเนาะในเรื่องของการพูดคุยคือคุณจะเข้าใจมากขึ้นถ้าคุณเล่นมากขึ้น
อืม ครับ
อือหือ
ครับ
มันดังนั้นมันปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าคุณเล่นเก่งมากคุณพากย์เก่งมากอันนี้คือเรื่องจริง
อือหือ
ครับ
ครับผมอย่างที่สองเลยคือก็จะเป็นเรื่องของทักษะในการพูดมันคือศิลปะการพูดอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับมันเหมือนการร้องเพลงเหมือนอะไรพวกนี้ก็คือ
ครับ
การพากย์เนี่ยมันเหมือนจะต้องพูดในสิ่งที่เราคิด
ค่ะ
อือฮึ
ในเวลาที่จำกัดสุด
ครับ
อืม
ๆครับคุณมีเวลาแค่ไม่เกินสิบนาทีสิบวินาทีในการพูดสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสามสิบวินาที
ครับ อื
อืม
หรือน้อยกว่านั้น
ม
เพราะบางทีเหตุการณ์นั้นมันเขาแข่งขันกันอยู่อาจจะผ่านไปแล้วถ้าเราเพิ่งมาพูดมันก็ไม่ทันแล้ว
ถูกต้องครับ
ต้องมีไหวพริบปฏิภาณ
ใช่ครับ ครับ
อย่างมาก
อืม
ครับต่อมาก็คือในเรื่องของการที่จะสามารถพยากรณ์ล่วงหน้า
คาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
อ๋อ
ถูกครับคือการพยากรณ์อาจจะดูยิ่งใหญ่ไปนะต้องบอกคาดเดาคาดเดาดีกว่า
อืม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 
นะครับคือว่าเราจะต้องเหมือนประมาณว่าอาจจะเป็น perspective มุมมองของเรา
ค่ะ
ครับ
ว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยจะแก้เกมอย่างนี้
อือฮึ
อืม
เราต้องซื้อ item นี้มาแก้
ครับ
อืม
หรือไม่ว่าช่วงถ้าเป็นเกม MOBA เนี่ยเขาเรียกเป็น draft phase ก็คือเลือกตัวละครมันจะมีการเลือกตัวละคร
ครับ
มีการแบนตัวละครนั้นไม่ให้แข่ง
อ่า
อ๋อ
อ๋อใช่มันจะมีตัวที่แบบได้เปรียบกว่าถ้าเผื่อใช้ตัวนี้
อ่า
ตัวเนี้ยแบนห้ามใช้
อีกฝั่งห้ามใช้ฝั่งเราก็ห้ามเล่นด้วย
อีกฝั่งห้ามใช้อีกฝั่งหนึ่งก็ห้ามเล่น
เหรอมีอย่างนี้ด้วยเห
ใช่ใช่
อืม
รอครับ
มีครับมีมี
โอ้ย
เขาเรียกว่าเพิ่มมันมันเพิ่มมุมมองของการคิดได้กว้างมากขึ้นไม่คุณก็
ครับ
ค่ะ
จะเห็นตัวเดิมๆ
อ่าใช
แย่งกันหยิบ ตัวละคร่เดิมๆหน้าเดิมๆแล้วก็เล่นอยู่อย่างนั้นนะครับก็จะสามารถที่จะคาดเดาได้ว่าฝึกฝั่งจะเล่นอะไรแล้วเราต้องทำยังไงอีกฝั่งอีกทีมเนี่ย
ครับครับครับ
อืม
เขาทำยังไง
ทีนี้ผมก็อยากจะรู้ว่ารายได้เนี่ย
ครับ
มาจากไหนบ้าง
ครับผมส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นนักพากย์อ่าการแข่งขันนะผมขอใช้คำว่า
อืม
shoutcaster แล้วกัน
ครับ
นะครับผมเพราะว่าคำว่าพากย์นี่มันหลายหลากหลายสาขาเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ใช้ว่า shoutcaster ก็ มาจากสมมติว่าเรามีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยค่ายเกมเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ้ยเราให้ แรงกับ community ของเกมเขาเยอะนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าเขาจะอาจจะแบบเออทาบทามมาว่าเออคุณอยากมาพากย์เกมของผมไหม
อือหือ
อืม
ก็เป็นอารมณ์แบบฟรีแลนซ์นิดนึงเนาะ
อ๋
ครับ
อ่าเป็นฟรีแลนซ์จ้างงานสมมติมีงานออฟไลน์หรือว่างานแข่งใหญ่ๆเขาก็จะจ้าง
อ
ครับ
อือหือ
ฟรีแลนซ์ นะครับอย่างที่สองเลยคือถ้าเป็นทีมของผมเองเนี่ยก็จะทำถ่ายทอดสดทัวร์นาเมนต์เอง อ่าสมมติมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆขึ้นมาเราก็จะตาม
อืม จัดแข่งขันขึ้นมา
ครับ
ใช่ครับเราก็ตามไปถ่ายทอดสดไปพากย์
อ๋อ
ถ่ายทอดสดคือ stream
สตรีมมิ่ง
streaming เลยแล้วก็พากย์
อือหือ
ใช่
สดด้วย
ใช่ครับ
คือเสียงนี่ก็ใช้ในงานแข่งด้วยกับใน stream พร้อมกันหรือเปล่าครับ
คือเกมบางเกมสามารถเข้าไปดูการแข่งขันได้ภายในเกมได้เลยอย่างเช่น Dota สอง
ครับ
อืม
ก็เข้าไปดูเลยแล้วก็บรรยายสดพากย์สดนั้นเลย
อือฮึ
เหมือนเป็นการฝึกไปในตัวด้วยซึ่งอาจจะไม่ใช่ทางค่ายเนี่ยมา
ใช่ครับ มา
มาติดต่อเองแต่
ครับ
อือฮึ
ว่าเราเนี่ยพากย์ทาง stream เอง
อ่าหรือไม่ก็จะเป็นทางด้านของ organize ของทัวร์นาเมนต์เขาก็จะมาชวนอะไรก็แล้วแต่ว่าไป
อือหือ อือหือ
ซึ่งรายได้เนี่ยมาอาจจะมาจากทางด้านของสปอนเซอร์ที่เข้ามาเฮ้ยโอเคสินค้าอาจจะตรงเป้า
ค่ะ อือหือ
ครับ
กับเขาของเกมเมอร์หรือไม่ก็จะเป็นทางด้านอื่นก็ว่ากันไป
อนาคตของนักพากย์ในวงการเนี่ยพี่ซันมองว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปบ้างครับ
อ้า จะ
คือจริงๆแล้วผมมองว่าด้วยความที่เราเป็นรุ่นแรกๆครับ
ครับ
อืม
ทำมาก็ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง ในตอนเนี้ยผมว่ามันกำลัง
อืมครับครับครับ
เข้าสู่ช่วงที่ว่าเป็นจุดที่คนอื่นควรได้รับรู้แล้วว่า
มีอาชีพนี้
นักพากย์เนี่ย
มีอาชีพนี้อยู่
มีอาชีพนี้อยู่มีตัวตนอยู่
อือฮึ
อืม
นะครับซึ่งถามว่าตอนนี้มันเป็นอาชีพหลักๆได้ไหมผมบอกได้เลยว่าผมพูดกับน้องๆทุกในทีมทุกคนว่าขอให้เป็นแค่ฟรีแลนซ์ก่อนเป็นอิสระก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งเทเอาชีวิตการเรียนหรือว่าอะไรทั้งอย่างห้าม
อืม ค่ะ
ห้ามอย่าให้ผมได้ยินว่าต้องทิ้งการเรียนเพราะมาทำกับผมผมจะ
อืม
<laughs> โกรธมาก
ครับ
อือหืออือหือ
ครับก็คือเราต้องทำพื้นฐานให้มันดี
ทำเป็นงานอดิเรกไปก่อนทำเป็นเพราะความชอบไปก่อน
ใช่ ครับยกเว้นคนทำงานบริษัทเนาะอ่า
อือฮึ
อืม
ครับ
อันนั้นแล้วแต่เพราะว่าทำเป็นบริษัทมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่ยังเป็นนักพากย์อิสระอยู่ก็ยังไม่อยากให้เป็นแบบจริงๆจังๆมากถ้าเกิดว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จมากอะไรขนาดนั้น
อืม
ครับ
อืม
นะครับ
วันนี้น้องๆคงจะได้อะไรกลับไปเยอะเลยในในในมุมมองของการพากย์เกมซึ่งเราอาจจะได้เคยได้ยินแต่เสียง
ถูกต้อง นะคะ อืม
ไม่เคยได้เห็นหน้าพี่เขาไม่เคยได้เห็นมุมมองว่าว่าพี่ๆเขาคิดกันยังไงทำงานยังไงวันนี้เราก็เลยนำตัวจริง คนก่อตั้งมาแชร์ความรู้ดีๆให้ครับ
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงนะคะเป็นอีกหนึ่งมุมมองให้ทางด้านของค่ายเกม
ยินดีเลยครับ
ครับ
เองหรือว่าบริษัทที่พัฒนาเกมเองเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการเป็นอาชีพของการพากย์การแข่งขันด้วย
ใช่ครับ
เพื่อที่จะได้มีการเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแข่งขันแน่นอนมันต้องมาควบคู่กับการพากย์การแข่งขัน
ครับ
ครับผมและช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับกลับมาช่วงหน้าครับผมได้ฟังเสียงพากย์สดๆแน่นอนพร้อมกับการเล่นคุนิโอของผมอาจจะมีการเกรียนบ้างไม่เป็นไรครับผมเราก็สู้กัน
ครับ ครับผม
ครับผมเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ครับผม